สวัสดีครับนะครับมื้อนี้พามาเบิ่งนะครับ วิธี
นี่ผมเที่ยวไหน
มัดเชือกของท้ายกระบะรถนะครับ กันบ่ให้ของ
ผู้เฒ่าพ่อ
ตกหล่นนะครับ เสียหายนะครับ
พ่อเขาบอกลูกน้องเขาอยู่นี่อยู่
เบิ่งได้เลยนะครับผม
บอกที่เออ
ก่อนอื่นก็
ผมก็ข้าจะไปเฮ็ดงานที่ไหนเพิ่นว่า เออพอได้กินนี่ดอกเพิ่นซ้ำก็ดีเขาว่า
ผูกเชือกตรงนี้ก่อนนะครับ
แค่สิได้ค่ารถเกี่ยวก็พอแล้ว
นะครับ
เห็น
ผูกไว้จังซี่ก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บ
เอาเอาเอาหาไป
เออมีทาง
ปึ๊บ ผูกสีปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็มัดนี่ครับดึงเขาครับ
ว่าอีนางเป็นไหน
ดึงแน่นๆนะครับผม
อีนางก็รู้เถอะว่าอีนางมันอัดตามมา
เขาเหงาไว้
แล้วก็โยนเชือกไปอีกฝั่งหนึ่ง ปึ๊บ วิธีการผูกเชือกนะครับ สิ่งที่เฮ็ดเป็นโบแล้วก็หมุนเข้าข้างนอกข้างนอกก่อน หมุนเข้าทางในนะครับ
ดูอะไรแล้วเนี่ย นี่มันตัดเองเเขาได้บัน
แล้วก็ เชือกเข้าตรงนี้ครับก็ดึงลงมา ปึ๊บ ปึ๊บดึงให้แน่นนะครับเฮ้ครับ
ถ้าบ่ใส่ปุ๋ยเสียได้
แล้วก็
ตัดเอาปุ๋ยใส่
อ้อมหัวตรงนี้นะครับ
ตัดเอาปุ๋ยใส่
อ้อมหัวนี้นะครับ
ตัดใส่ปุ๋ยบ่ได้ได้
เอาต้องมาดีกว่า
อืม
เป็นบนห้องการ
โยนเสือกไปอีกฝั่งหนึ่ง โบขึ้นที่สี่นะครับ
โอ้โหอะไรกันต้อง
แล้วก็เกี่ยวขึ้นนะครับ สองรอบ รอบที่สองของทางใน แล้วก็ดึงส่วนเสือกตัวนี้ลงมาอย่างสี่นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ดึงแน่นๆดึงแน่นๆแล้วก็อ้อมมาตรงสี่นะครับ
เนี่ยรับ
อ้อมไปตรงนี้นะครับ
ว่าแก่ละ
เฮ็ดคือเก่านะครับอีกฝั่งหนึ่ง
เอาปุ๋ย ดอกเอาหัวหมอนปุ๋ยหัวหมอน เพื่อตัวตื่นขึ้นมา ก็บอกการปอกคนละสามใบสิเป็น
เฮ็ดเป็นหัวโบจังซี่
ว่ามันขายเพิ่มว่า
นะครับ รอบแรกข้างนอกรอบที่สองข้างใน
อืม
นะครับ
ว่า ผมแบ่งกันก็บอกคำพันคนละสามใบ
แล้วก็ ดึงเข้าทางนี้นะครับ
พวกนี้บอกเกี่ยวอะไร บอกพวกนี้ละ
ล็อกเข้านี้ล็อกเข้านี้
ตอนนั้นมันเป็นเรื่อง
นะครับ
ตอนต้องไป
อ่ะ ไป
นี่อย่าง ล่ามันหนักแล้ว
ล็อกสุดท้ายนะครับไม่เฮ็ดด้วยกันนะครับล็อกสุดท้าย นะครับหมุนเข้าคือกัน ปึ๊บ แล้วก็แล้วก็ดึง นะครับ
เป็นเรื่อง
ปึ๊บ
ออกรถไปแจก
อ่ะ แล้วก็สอดเข้าคือเก่า แล้วก็สุดท้ายก็ผูกเข้านะครับ
แก
ตรงนี้นี่นะครับ
เออ
แล้วก็มัดนะครับ
อืมเขาไม่ร้านนี่
เรียบร้อยนะครับการมัดของท้ายกระบะนะครับตัวนี้ช่วยในการให้ของบ่ตกเสียหายนะครับ การมัดแนวนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือเฮ็ดให้แก้แก้ง่ายนะครับวิธีการแก้
ขายของเลย
ครับ แก้ง่ายนะครับ ท้ายอยู่แล้ว
แก้วสอบปุ้ย บัวมัดวิธีการมัดของเสีย
นะ
แบบวิธีการมัด
ครับ ที่มัดง่ายที่แก้ง่ายดึงออกทีเลยนะครับ
มัดแบบคะแนนอะไรแก่ง่าย
โอเคเรียบร้อยนะครับ
จะบอกกัน ทำไงแล้ว
มัดง่ายแก้ง่ายนะครับ วิธีนี้ครับลองเอาไปประยุกต์ใส่ ในการมัดของได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ